ไป
เอาพี่เจ๊กอดไม่ได้เหรอ
หายเข้ามารอแล้ว
รอพี่เจ๊ก่อน
เอาให้เขาทีลูกเอาเอาให้ทีละนิดก่อนก็ได้ เขารอแล้วน่ะ
แกเราก็กินได้
เออ เอายื่นให้เขา เห็นไหมเขาเรียกละ
ให้แกสีดำด้วยให้แกสีดำด้วย
ใช่ เอาให้เขาเลยลูก <coughs> สีดำอยู่ตรงนู้น
รอให้แกสีดำ รอให้แกสีดำ เอาแกสี
ไอตัวนั้นนอนเฉยเลย ไม่ยอมมากิน ตัวนี้สีดำ <laughs> ตัวนี้สีดำ
แต่คนแต่เขามากดิ ไม่ได้ออกไปอ่ะ
ภูเขา
ให้ตัวนี้ดิ
ให้ตัวไหนก็ได้
เนี่ย
น่าเขารออยู่นะ
อันนี้รู้
เรียกเขามาลูก
คิดดูดิ ไม่ไม่
นั่นมาอีกตัวหนึ่งละ
แล้วเข้าไหมล่ะ แล้วเราก็ไปออกฝั่งโน้น
มาแล้วลูก
แม่ไม่แน่ใจ แต่ไม่น่าจะออกได้ เข้าไหมเข้าข้างในไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แน่ใจว่าเข้าได้หรือเปล่า
เขาเขาให้เข้าเข้าเมื่อวานนี้มีมีคนเขาบอกว่าเขาบอกเข้าได้แต่เวลาเปิด
อ๋อ
ต้องอย่าให้เขาออก
อ๋อ
เปิดแล้วเข้าไปแล้วก็แต่มันจะกูเข้ามาหน่อยนึงเออ
แต่ว่ามันจะวิ่งกรูเข้ามาหน่อยนะคะ
<laughs>
เข้าไปไหมพาพี่ๆเข้าไปด้วยแล้วเข้าไปด้วยมา น้องน้องต้องถือมาคุณยายถือให้ คุณยายถือให้เวลาเข้าไปอ่ะมา
กลัวมันขึ้นตะกุย
เขาเขาจะลุมเฉยๆไม่ตะกุยเขา
เขาจะวิ่งตามเลย
<chuckles>
เห็นเมื่อวานนี้เขาเข้าไปแล้วเขาจะแบบยืนอ่ะเขาไม่ตะกุย
อ๋อ
เอาไหมเข้าไหม
ต้องรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน
<clears throat>
แต่มันเปื้อนนะ
เอาให้เขาเร็วๆลูกเขาจะได้กินพร้อมกันน่ะน่ะ
เข้าไหมไม่เข้าเหรอ ฮะ
เขากลัว